ดุเดือดมากทุกคน คดีหมิ่นประมาท ห้า ล้านเด้อ คดีฟ้องกันไป ฟ้องกันมา ผัวเมียอดีตนี่นะคะ เออ เพราะว่าอีหยัง อืม พี่น้อง เพิ่นโพสต์ฟาดกันไปฟาดกันมาอยู่ค่ะ ทนายฝ่ายนั้นก็โพสต์นะ ว่า อ่า ก็คือเพิ่นน่ะจะสู้คดีให้ถึงที่สุดเพื่อปกป้องชื่อเสียงว่าซั่น ทนายฝ่ายนั้น แล้วทีนี้ทนายฝ่ายโจทก์นี่กะโพสต์คือกันค่ะ ว่าคดีหมิ่นประมาทนี่ จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดว่าซั่นเพิ่นว่า อืม แล้วถ้าจำเลยโพสต์ขอโทษน่ะ เพิ่นก็สิว่า คือถ้ายอมรับผิดหยังซี้นะ ถ้าสมมุติศาลตัดสินจั่งใด มันก็สิลดโทษกึ่งหนึ่ง แต่ว่าพี่น้องทางนั้นแม่ใหญ่น่ะ เพิ่นบ่โพสต์ขอโทษอย่างแน่นอนเนาะค่ะเนาะ อืม เพราะว่าเพิ่นจะสู้คดีให้ถึงที่สุดแล้ว เพิ่นโพสต์กับทนายดังค่ะทุกคน ทนายดัง อืม ทนายทางนั้นก็ดัง ทนายทางนี้ก็ดังเนาะค่ะ ทนายทางนั้นฝั่ง ฝั่งอันนั่นน่ะเป็นผู้ชายนะคะ แต่ทนายฝ่ายชาย ทนายกำนันน่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ เออ แล้วบัดนี้ ทนายทางจำเลยน่ะ โอ้โฮ เพิ่นก็โพสต์เดะพี่น้อง ทนาย ทนายผู้ชาย ทนายของจำเลย เพิ่นโพสต์ เพิ่นเล่นโซเชียลนำเนาะจ้ะ ทนายของฝ่ายหญิงก็ โอ้ เก่งคักคือกันค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ก็ต่างเชียร์นะ อืม เพราะว่า ศิลปินไผศิลปินมันน่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่น ไปพบเจอลูกได้ อนุญาตให้หนึ่งวัน ก็คือวันที่ไปขึ้นศาล ทั้งวันว่าซั้น แต่ว่าเพิ่นก็สิคือ คิด คิดว่าแบบ จั่งใดก็สิไปขึ้นศาล แต่บัดนี้เพิ่นก็เลยมอบอำนาจให้ทนายน่ะ ไปศาลแทน เพิ่นก็เลยได้ไปเจอลูกพี่น้อง ไปเจอลูกก็ไปรับอยู่ไอ้ อยู่โรงเรียนค่ะ แต่ว่าพ่อน่ะบ่มีชื่ออยู่ในสังสารระบบของโรงเรียนเดะ โรงเรียนอินเตอร์อยู่ อืม ต้องผ่านพี่เลี้ยง ต้องให้พี่เลี้ยงพาไปพู้นน่ะพี่น้องคะ มันก็เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาหน้าฟีดอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ฝั่งกำนันนั่นก็โพสต์โพสต์โพสต์เลยค่ะ มีอิหยังเพิ่นก็โพสต์เลยค่ะพี่น้อง เรื่องที่ว่า เอ้า เป็นหยังพ่อแท้ๆคือบ่ อั่น มีสิทธิ์มีเสียง บ่มีชื่อในสังสารระบบของโรงเรียนนะ เออ โอ้ย ฟาดกันไปฟาดกันมาอยู่ค่ะ ทีนี้วันที่ อ่า ไปรับลูกมาเนาะ มาบ้านใหม่ที่รังสิตเนาะ บอสดานิกเพิ่นก็ซื้อของขวัญ ซื้อของเล่นค่ะ มาให้หลานบักหลายนิดนึงเนาะจ้ะ เพิ่นก็ดีใจนะคะ เพราะว่าลูกชายกับลูกสาวมาบ้านคุณพ่อครั้งแรกเลย น้องๆก็ชอบชอบนะ ชอบบ้านใหม่ของคุณพ่อนะคะ โอเค แม่ขึ้นศาลบังเอิญหรือเปล่านี่พ่อก็เพิ่งจะได้เจอลูกในรอบหลายเดือนนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้มันจะมีนัดสืบพยานอีกอยู่ด้วยค่ะ อ่า วันที่เจ็ดถึงเก้าเมษา ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอฟังเบิ่ง อืม ว่ามันจะเป็นจั่งใดอีกต่อไป ที่นี่พ่อกับลูกมาเจอกันนะ เอฟ ซี ก็มักคักแล้วบัดนี้ พลังรักพลังเชียร์พลังกดไลค์น่ะ เอฟ ซี แชร์ให้เป็นหมื่นๆเลยนะคะ ยอดเข้าถึงนี่ อุ๊ย หลายล้านเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบนะคะ สวัสดีค่ะ